สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการสดวันนี้นะครับหรือว่าการไลฟ์ในวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของลำโพงราคาแสนกลับมาอีกแล้วนะครับแสนกว่าบาท เอ่อเรนจ์ของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ แสนสามแสนสี่ประมาณนี้นะครับ เอ่อต้องเรียนท่านผู้ชมว่าคราวนี้เนี่ยผมอยากให้เห็น เรื่องของความตรงกันข้ามของลำโพงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาดูซิว่าเอ๊ะทำไมลำโพงในราคาแสนด้วยกันทำไมถึงดีไซน์ มันคนละความคิดคนละไอเดียเลยแล้วเราจะได้อะไรจากการดีไซน์ลำโพงแบบนี้แล้วท่านจะเป็นใครที่อยู่ในตรงจุดไหนจริงๆแล้วผมเตรียมไว้สี่คู่ นะครับคู่หนึ่งก็คือ Audio Vector เอส อาร์ วัน Vanguard นะครับตัว Vanguard ตัวนี้น่าเสียดายว่าลำโพงราคาสักประมาณแสนสามนี่ก็เป็นลำโพงที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ที่ไม่ได้นำมาพูดถึงในวันนี้ก็เนื่องจากว่าเท่าที่สอบถาม ทางตัวแทนจำหน่ายแล้วปรากฏว่าเป็นรุ่นที่เริ่มจะตกรุ่นแล้วแล้วก็จะมีรุ่นใหม่เข้ามาแทนซึ่งเราก็จะรอดูกันนะครับว่ารุ่นใหม่เข้ามาแล้วเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีอยู่สามคู่ด้วยกันที่ ผมว่า versus กันแล้วหรือว่า เห็นบุคลิกแล้วเนี่ยท่านเห็นว่ามันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงไม่เหมือนกันเลยทำไมถึงลำโพงราคาตั้งแสนกว่าบาทเหล่านี้ถึงได้ดีไซน์ผิดรูปผิดร่างไม่ได้เหมือนกันแล้วก็มีเป้าประสงค์จุดของมันแบบไหนอันนี้ ที่ผมจะต้องเอาเรื่องซีรีส์ของลำโพงมาพูดในทุกๆเสาร์ในช่วงนี้ในจังหวะนี้ในเดือนสองเดือนนี้ก็เพราะว่า ลำโพงมันเป็นเสียงที่เราจะต้องได้ยินอยู่ตลอดเวลา ฟังเพลงสุดท้ายแล้วเนี่ย ที่สุดเราก็ฟังจากลำโพง เครื่องเป็นตัวส่งผ่านมาแต่ว่าลำโพงเป็นตัวสุดท้ายปราการด่านสุดท้ายที่ปล่อย มาให้เราได้ยินเสียงเพราะฉะนั้นเราต้องเพ่งพินิจ พิจารณาและทำความเข้าใจกับลำโพงทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นเท่าที่ควรจะรู้ได้นะครับเพราะอย่างน้อยในสามคู่ที่ผมพูดถึงเนี่ยถ้าท่านอาจจะชอบคู่ใดคู่หนึ่งหรือไม่ชอบเลยทั้งสามคู่แต่มันก็จะมีแนวทางที่ทำให้ท่านเนี่ยสามารถไป select แล้วเลือกลำโพงได้ ชมครับวันนี้ไม่ต้องเยอะๆเอากันสั้นๆเลยนะครับว่า เราจะมาเข้าถึงลำโพงคู่แรกกันก่อนนะครับในราคาที่ตั้งไว้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ถ้าผมทราบลำโพงคู่นี้ก็เข้ามาในประเทศไทยนานพอสมควรนะครับแล้วก็ยังวางจำหน่ายอยู่นั่นก็คือลำโพงที่ชื่อว่า Unison Research Mac Mini ตัว Mac Mini เนี่ยผมได้ฟังหลายครั้งเหมือนกันนะท่านผู้ชมว่าเป็นลำโพงที่ขนาดกลางๆนะครับแล้วก็ นำรูปแบบของของ horn load เนี่ยมาใช้ก็คือด้านหน้าเพราะนั้นมันจะดูแปลกจากลำโพงยี่ห้ออื่นนิดหนึ่งนะครับเอ่อ โดยรูปทรงของลำโพงเนี่ยมันจะมีการมนมุมมากกว่าการที่จะ เปิดให้เราได้เห็นความเป็นเหลี่ยมของเขาทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นลำโพงที่ค่อนข้างแปลกนะเท่าที่ผมเห็นจากรูปทรงอะไรเนี่ยนะแล้วท่อเบสเนี่ยนะครับจะอยู่ ด้านหน้าสองท่อนะครับ ในขณะที่ลำโพงคู่นี้มีความแปลกประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านเลย นะเป็นลำโพงที่มีปุ่มปรับนะครับและปุ่มโยกสวิตช์โยกของเขาด้านหลังลำโพงนะท่านผู้ชมมีไว้เพื่อให้ท่านเลือกเล่นแอมป์ทรานซิสเตอร์กับแอมป์หลอดดูดูเนี่ย คิดไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตัว Unison Research เองนี่ก็เป็นคนที่ทำ Amplify ด้วยนะครับของ Unison เนี่ยเขาก็มีชื่อด้านแอมป์หลอด แล้วเขาก็ทำตัวลำโพงคู่นี้เพื่อ ให้ท่านสามารถใช้สวิตช์โยกเลือกการทำงานให้เหมาะสมกับแอมป์หลอดและแอมป์ทรานซิสเตอร์ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ประหลาดดีนะฮะ รูปทรงก็ขนาดกลางๆนะครับก็คือขนาด สี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับกว้างก็ประมาณ ยี่สิบแปด แล้วก็ลึกประมาณ สามสิบหกเซนติเมตรนะครับก็กลางๆใหญ่ๆดูตามที่ผมทำมือแล้วกันประมาณนี้นะตั้งบนขาตั้งทั่วไปได้นะครับ เอ่อขาตั้งที่เคยลองนี่ก็จะเป็นขาตั้งโลหะส่วนใหญ่ที่จะใช้ได้ค่อนข้างผลดีนะครับเป็นลำโพงที่ใช้เสียงสูงเป็นเขาเรียกว่า compression driver compression driver นี่มีขนาด หนึ่ง นิ้วไทเทเนียมนะครับแล้วก็ปากของมันด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทำลักษณะเหมือนปากฮอนแต่ว่าตัวขับจริงๆมันอยู่ด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นไทเทเนียม หนึ่ง นิ้วนะครับเป็นไดอะเฟรมที่สามารถให้เสียงกว้างแล้วก็กระจายเสียงได้ไกลมากนะครับในขณะที่ตัววูฟเฟอร์ก็มีขนาด แปด นิ้วนะครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่าให้เสียงที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่พอสมควรแล้วก็ดีไซน์ที่ใช้ท่อเบส อยู่ด้านหน้าเนี่ย การ set up เนี่ย มันจะง่ายกว่า ท่อเบสที่อยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับนะฮะ เสียงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับเอาเป็นว่านี่คือรูปทรงลำโพงแบบหนึ่งซึ่งเราไม่ค่อยเคยได้เห็นนะครับ ใช้ tweeter ไดนานี้ไทเทเนียมแต่ว่าปากเป็นปาก horn คือช่วยในการกระจายเสียงให้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ขั้วต่อก็เป็น single wire ธรรมดานะครับอันนี้ ต้องชมในเรื่องของการดีไซน์ความสวยงามนะครับมุม shape มุมโค้งอะไรต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นลำโพงที่มาไกลพอสมควรในเรื่องของการดีไซน์แต่ก็ยังคงรูปแบบคล้ายๆกับลำโพงในยุคเก่าก็คือในยุควินเทจแต่เสียงเนี่ยเป็นเสียงที่ทันสมัยมากนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาว่ากัน คู่ต่อไปนะครับท่านผู้ชมคู่นี้ พูดถึงบ่อยแล้วแต่ว่าจำเป็นต้องพูดอีกครั้งเพราะว่านำมาเปรียบเทียบในเรื่องของ opposite คือการตรงกันข้าม ถ้าเราดูอย่าง Unison Mac Mini นี่นะครับเป็นตัวตัวหลักถ้าเอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง ท่านจะเห็นว่าตัว Harbeth พี สาม อี เอส อาร์ รุ่นครบรอบ สี่สิบ ปี หรือรุ่นธรรมดาก็ตามเลยนะครับมันเป็นลำโพงที่เล็กกว่าประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครึ่งหนึ่งของลำโพง Mac Mini นะครับหรืออาจจะเล็กกว่าครึ่งหนึ่งกว่าครึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าไซส์มันพอๆกับลำโพง สามทับห้า เอ ขยายด้านข้างไม่กี่เซนนะครับก็เรียกว่าเป็นลำโพงที่มาจากตัว สามทับห้า นั่นเองนะครับก็ มีการพัฒนากันมายาวนานพอสมควรว่า พี สาม อี เอส อาร์ เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยคนก็ไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่เพราะมันเป็นลำโพงที่ เฉพาะอย่างมากก็คือ เพิ่งหลุดมาจากสตูดิโอแล้วก็มามาเป็นลำโพงโดยทั่วไปที่ผู้คนจะนำมาใช้นะครับ ตัวอลันชอมองผู้ออกแบบเนี่ยเห็นว่าตัว สามทับห้า เนี่ยมันซีเรียสเกินไป เพราะฉะนั้นก็เอารูปแบบของ สามทับห้า เนี่ยมาทำลำโพงที่สามารถให้ range ที่กว้างกว่า สามทับห้า นะครับก็ตั้งชื่อรุ่นใหม่ว่าเป็น พี สาม อี เอส อาร์ นะครับรุ่นที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ยน่าจะหมดจากตลาดแล้วหรือถ้ามีนะครับก็จะเหลือแค่คู่สองคู่ที่ถ้าใครไวก็ได้ไปประมาณนั้นนะครับดีไซน์นี่ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับนะฮะโดยเฉพาะรุ่นครบรอบ สี่สิบ ปีเนี่ยเขาจะประณีตมากก็คือว่าลายไม้ ความสวยงาม ทุกอย่างเนี่ยมันจะจับคู่กันมาตลอดนะมีซ้ายมีขวานะครับมีซ้ายมีขวาแต่ว่ารูปทรงเนี่ย มันก็คือรูปทรงเดียวกันแต่มีซ้ายมีขวานะก็เป็นการจับแมทกันในในแต่ละคู่จะถูกตีรหัสมาแล้วก็มีจำนวนประมาณหนึ่งนะครับหลังจากนี้ก็จะไม่ผลิตอีกแล้วนะครับเพราะเป็นรุ่นครบรอบ สี่สิบ ปีถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็จะมีหลายสีนะครับมีสีเชอรี่มีสี เมลเปิลนะครับมีหลายๆสีที่ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาในส่วนของ การพัฒนาจาก บี บี ซี Monitor นี่นะครับ ซึ่ง พัฒนามารุ่นแรกๆเราเรียกกันว่ารุ่น เอช แอล พี สาม นะครับแล้วถัดมาก็เป็น พี สาม อี เอส อาร์ นะครับก็ใช้เบสหรือว่า Mid Range Driver ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยี Radiant ทู ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของตัว Harbeth ของเองนะครับก็จะไม่เหมือนคนอื่นนะครับในขณะที่ตัว Tweeter นะครับมีขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับโดมนะฮะเพราะนี้ก็คือลำโพงที่เราค่อนข้างรู้จักมักคุ้นนะครับจุดเด่นของลำโพงคู่นี้ก็คือให้มิติเสียงที่ดีนะครับ เอ่อเป็นลำโพง หก โอห์มนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากคู่แรกเรียกว่าตรงกันข้ามเลยก็คือลำโพง Unison Research Mac Mini เนี่ยนะครับลำโพงคู่นี้ เอ่อจะ มีความไวค่อนข้างที่จะสูง ในขณะที่ตัว พี สาม อี เอส อาร์ เนี่ยท่านผู้ชมครับมีความไวแค่ แปดสิบสามจุดห้า เดซิเบล แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นี่ก็ใกล้เคียงกับรุ่น บี บี ซี Monitor แอล เอส สามทับห้า เอ ใช่ไหมครับใกล้เคียงกัน ตัว ความไวของตัว Unison Research ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงตอนต้นก็คือความไวถึง เก้าสิบสาม เดซิเบล ถ้าเราดูกันนะครับจาก แปดสิบสาม ขึ้นไป เก้าสิบสาม เนี่ยความไวห่างกัน สาม เท่าตัว ผมนับจากอะไรครับท่านบวกไปทีละ สาม ดี บี สาม ดี บี คือกินกำลังขับแอมป์หนึ่งเท่าตัวถ้าสมมติว่ามัน ความไวลงมาต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันจะกินกำลังขับมากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเท่าตัวถ้าต่อ สาม ดี บี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว พี สาม อี เอส อาร์ จะเป็นลำโพงเล็กสวยงามนะฮะ ไซส์ประมาณ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของตัว Mac Mini นะครับนี่เราก็จะเห็นแล้วว่าทำไมดีไซน์ที่แตกต่างกันอย่างนี้แต่ว่าก็ให้เสียงที่รื่นหูนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน คู่ที่สามนะครับอันนี้ยิ่งแปลกไปใหญ่นะครับนั่นก็คือ เจ บี แอล สี่สามหนึ่งสอง รุ่นครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะฮะลำโพงคู่นี้มีประวัติความเป็นมายาวนานประมาณ ห้าสิบ กว่าปี หมายความว่ารุ่นนี้ทำกันมา ห้าสิบ ปีนะท่านผู้ชม เป็นลำโพงมอนิเตอร์ซึ่งเริ่มมาจาก สี่สามหนึ่งหนึ่ง ก่อนแล้วก็มา สี่สามหนึ่งสอง คือค่อนข้างจะมา stop อยู่ที่ สี่สามหนึ่งสอง เนี่ยค่อนข้างยาวนาน ตัว สี่สามหนึ่งสอง รุ่นครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนั้นมันมีความต่างไปคือตัว driver เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับในขณะที่รุ่นเดิมเนี่ย แต่เดิมมานะผมก็จะเห็นว่า มันทำมาจนถึงรุ่นพัฒนาหลังสุดก่อนที่จะมาเป็นรุ่น เจ็ดสิบ ปีก็คือจะเป็นไทเทเนียมตัว tweeter นะครับแล้วก็เสียงกลางที่เป็นลักษณะกระดาษแล้วก็วูฟเฟอร์ที่เป็นกระดาษนะครับพูดกันง่ายๆนะกระดาษกระดาษนะครับ ตัว สี่สามหนึ่งสอง เอส ซี ซึ่งเป็นรุ่นครบรอบ เจ็ดสิบ ปีกับเปลี่ยนแนวทางใหม่นะครับก็คือตัวรุ่นนี้นะครับเขาก็จะใช้ วูฟเฟอร์เนี่ยนะครับเป็นกรวยกระดาษบริสุทธิ์นะครับที่เราเรียกกันว่า Aqua Plus นะครับซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ เจ บี แอล เหมือนกันท่านสังเกตตรงคลื่น คลื่นที่อยู่เป็นวงเป็นวงรอบของวูฟเฟอร์เนี่ยนะครับซึ่งจะแตกต่างจาก วูฟเฟอร์ของยี่ห้ออื่นตัวนี้ใช้ วูฟเฟอร์ใหญ่ที่สุดในกลุ่มกระบวนการลำโพงคู่ละแสนที่ผมนำมาพูดถึงก็คือให้วูฟเฟอร์มาถึง สิบสอง นิ้วครับนะฮะ สิบสอง นิ้วเนี่ยท่านผู้ชมผมต้องบอกว่าเมื่อก่อนตอนที่เขามีการดีไซน์ลำโพงกันเนี่ย มันมาสิ้นสุดอยู่ที่ประมาณสักลำโพงสามทางนะมาสิ้นสุดกันอยู่ที่ประมาณสักสิบห้านิ้ว แล้วก็มีคนมาคำนวณแล้วก็มีมานั่งประชุมมานั่งคุยกันมาแลกเปลี่ยนทัศนะกันเนี่ย พยายามจะคำนวณให้ได้เห็นว่าวูฟเฟอร์ที่ดีที่สุดนั้นมันอยู่ที่กี่นิ้วนะสำหรับลำโพงสามทางก็ปรากฏว่า ลำโพง สิบสอง นิ้วเหมาะที่สุดสำหรับลำโพงสามทางไซส์ขนาดนี้เพราะฉะนั้น เจ บี แอล ก็เลยใช้ตัว สิบสอง นิ้วเนี่ยมาตลอดนะครับเป็น Pure Aqua Plus นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของกรวยกระดาษที่จัดเป็นคลื่นนะครับก็จะมีความแตกต่างจากส่วนอื่นๆเยอะนะครับในขณะที่ ความไวเนี่ยนะครับสูงถึง เก้าสิบ เดซิเบลหมายความว่าถ้าเรานับตามความไวนะครับ เจ บี แอล เนี่ยจะมีความไว เป็น ลำดับที่สอง ลำดับแรกก็คือตัว Unison นะครับ Mac Mini ก็จะมีความไวอยู่ เก้าสิบสาม ดี บี ไวกว่า เจ บี แอล นี่หนึ่งเท่าตัวในขณะที่ เจ บี แอล ก็จะมีความไวสองเท่าตัวกับตัว พี สาม อี เอส อาร์ ท่านจะเห็นว่าลำโพงเล็กนี่กินวัตต์มากนะครับ ลำโพงใหญ่กับไม่กินกำลังขับเท่าไหร่นะครับต้องถือว่า เป็นลำโพงที่ มีรูปแบบนะครับ ต่างออกไป เยอะเลยในแต่ละคู่เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับสำหรับตัวเสียงกลางนะครับเสียงกลางเนี่ยก็ใช้กระดาษเช่นเดียวกันนะครับเป็นเยื่อกระดาษบริสุทธิ์ขนาดห้านิ้วแล้วไปเคลือบโพลิเมอร์ นะครับส่วนตัว tweeter เป็นโดมโลหะผสมที่เป็นแมกนีเซียมกับอลูมิเนียมนะครับขนาดหนึ่งนิ้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใช้ทั้งแรกๆสุดนะครับใช้เป็นกรวยโลหะใช้เป็นกรวยกระดาษนะครับใน tweeter นะครับ ใน สี่สามหนึ่งสองเนี่ยเปลี่ยนมาเรื่อยเลยนะครับเพราะว่ามันตั้งห้าสิบกว่าปีแต่รุ่นเจ็ดสิบปีเนี่ยนะครับครบรอบเจ็ดสิบปีนี่คือครบรอบบริษัทนะครับลำโพงซีรีส์นี้รุ่นนี้ทำมาแล้วห้าสิบปีที่ต่อเนื่องยาวนาน จุดเด่นของเขาคือเป็นลำโพงที่ทำมาไว้สำหรับเป็น studio monitor ท่านผู้ชมครับ เจ บี แอล เนี่ย ถ้ามีรหัสตัวเลขสี่ตัวไม่ว่าลำโพงรุ่นนั้นจะเป็นอะไรก็ตามถ้ามีรหัสตัวเลขเรียงกันสี่ตัวตัวนั้นเป็นลำโพงมอนิเตอร์เพราะว่า เจ บี แอล นี่จะมีชื่อเสียงทางด้านของลำโพงมอนิเตอร์มายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของไฮไฟก็ว่าได้นะครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยท่านผู้ชมผมยกไม่ขึ้นสองคนยังยกแทบไม่ไหว เพราะมันหนักขึ้นจริงๆเพราะว่าตัว ตัวที่หนักจริงๆท่านผู้ชมไม่ใช่แค่ตู้นะตู้เนี่ยเขาหนักมากขึ้นด้วยนะจากรุ่นสี่สามหนึ่งสองเดิมเนี่ยนะครับแต่ ไอ้ตัวที่โหดร้ายที่สุดคือแม่เหล็กของลำโพงวูฟเฟอร์ครับ โอ้โห หนักจริงๆท่านผู้ชมครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยรวมๆกันนะครับคู่หนึ่งเนี่ยหนักถึง ถึงยี่สิบกิโลกว่าๆนะครับ ยี่สิบกิโลนะครับท่านผู้ชมก็คือข้างนึงนี่โอ้โหยกกัน สองคนนี้ร้องโจ๊กนะครับนะ <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนั้นหนักจริงๆนะครับสี่สามหนึ่งสองเนี่ยนะครับมีน้ำหนักกว่ารุ่นเดิมเนี่ยสิบหกปอนด์สี่สามหนึ่งสองก่อนหน้านี้คือ สี่สามหนึ่งสอง อี นะครับ ตัวนี้จะนิยมใช้กันในสตูดิโอซะส่วนใหญ่นะครับการนำมาใช้ในบ้านนะครับซึ่ง เอ่อเป็น เป็น เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันว่า ลำโพงแต่ละคู่นี้เหมาะกับอะไรเพราะ เจ บี แอล เนี่ยไม่น่าจะเหมาะกับคนที่ฟังเพลงแบบ ไร้เดียงสาเพิ่งเข้ามาในวงการนี้ไม่ควรนะครับซึ่งผมจะมาวิเคราะห์ทั้งสามคู่เปรียบเทียบกันดูนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาเปรียบเทียบลำโพงสามคู่ซึ่ง opposite ตรงกันข้ามอย่างชนิดสุดขั้วเลยนะครับคราวนี้ ผมยกตัว Mac Mini มาก่อนละกันว่า Mac Mini เนี่ยเป็นลำโพงที่เหมาะกับการฟังเพลงที่ ทั้งจริงจังแล้วก็พักผ่อนเพราะว่าลำโพงคู่นี้เนี่ยให้เสียงกลางแหลมที่เปิดกว้างมากๆนะครับ นะ แล้วก็ดูเหมือนโชคดีเหลือเกินคราวนี้ที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ลำโพงทุกคู่เนี่ยเป็นลำโพงซิงเกิลหมดก็คือขั้วต่อเป็นซิงเกิลทั้งหมดไม่มีคู่ไหนเป็น bi-wiring เพราะฉะนั้นก็เรื่อง phase ของเสียงเนี่ยไว้ใจได้นะครับ ตัว Mac Mini เนี่ยต้องคนที่ชอบเพลง ในแนว classical แล้วก็พ็อป แจ๊สเนี่ยในสามสไตล์นี้จะเป็นสไตล์นำหน้านะครับแม้กระทั่งฟังเพลงไทยเราไม่ว่าลูกทุ่งลูกกรุงนี่ฟังได้หมดนะครับเพราะว่าเสียงร้องเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า มีส่วนทรงความเป็นตัวเป็นตนและความอ่อนหวานเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าเราได้ง่ายเพราะฉะนั้นลำโพงคู่นี้จึง เป็นคนที่ชอบอะไรจริงจังพร้อมๆกับความโรแมนติกถึงจะฟัง Unison Research นะครับ ในระหว่างใช้แอมป์หลอดกับทรานซิสเตอร์เนี่ยเขาปรับทั้ง crossover และค่าความไวแล้วก็บุคลิกเนี่ยให้มันต่างกัน เพื่อที่ว่าใช้กับหลอดซึ่งตามปกติหลอดเนี่ยมันต้องเฉื่อยมากกว่าทรานซิสเตอร์อยู่แล้ว มันจะทำให้เกิดความไวของเสียงมากขึ้นใน cross ในขณะที่ปรับไปทางทรานซิสเตอร์เนี่ยความไวตรงนั้นมันจะลดระดับลงมาให้เหมาะกับทรานซิสเตอร์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ ชาญฉลาดมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ฟังลำโพงคู่นี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้แอมป์กำลังขับสูง ใช้แอมป์ single end แปด วัตต์ สิบ วัตต์ก็ยังขับออกครับนะแล้วก็เหมาะด้วยนะครับในการที่จะใช้กับแอมป์ single end หรือแอมป์ทั่วไปที่เป็น push pull สัก ยี่สิบถึงสามสิบ วัตต์ก็ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้แอมป์กำลังขับสูงแต่ ต้องการแอมป์ที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะลำโพงระดับแสนเนี่ยแอมป์ก็ควรจะประมาณ ห้าหก หมื่นเป็นอย่างต่ำนะฮะ ต่ำกว่านั้นก็ไม่น่าจะนำมาใช้ด้วยกัน มันจะได้เสียคุณภาพของลำโพงไปเปล่าๆเสียคุณภาพคือหมายความว่าเราได้มันไม่ครบนั่นเอง แต่เป็นลำโพงที่มีความไวสูงที่สุดนะครับคือ เก้าสิบสาม เดซิเบล คนที่มีแอมป์กำลังขับไม่สูงแต่เป็นแอมป์ที่ดีเนี่ยใช้กับตัวนี้ได้เลย นี่คือข้อได้เปรียบนะครับ ข้อเสียเปรียบก็อาจจะมีอยู่บ้างตรงที่ว่ามันไม่ใช่ลำโพงที่เล็กนัก เพราะนั้นไปอยู่ในห้องที่ ที่ค่อนข้างจะเล็กเนี่ยมันก็จะอาจจะรู้สึกอึดอัดได้เหมือนกัน เพราะว่ารูปทรงของเขาเนี่ยก็ก็เรียกว่าใหญ่พอตัวนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นักเลงเขาว่าใหญ่พอตัวคือทรงของเขาใหญ่พอสมควร แต่เป็นลำโพงที่ดีครับเป็นลำโพงคู่หนึ่งที่ใครชอบเสียงโรแมนติกจริงจัง แล้วก็ชอบฟังคลาสสิกในบางครั้งที่ต้องการให้มันได้ ความกว้างความลึกของมิติ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ คู่ต่อไปครับ พี สาม อี เอส อาร์ คู่นี้มีข้อจำกัดเยอะครับเออเป็นลำโพงที่ไม่เหมาะกับนักฟังรุ่นใหม่เหมือนกัน คือต้องคนที่เคยฟังมาเยอะพอสมควร เพราะว่ามันเป็นตระกูลที่มาทาง บี บี ซี Monitor มันจะมีความเที่ยงตรงส่วนตัวของตัวเองนี่สูง แล้วเป็นลำโพงที่ มันจะเหนื่อยอยู่อย่างนึงครับถ้าท่านจะเล่นคู่นี้เนี่ยมีความเหนื่อยกว่าคู่อื่นก็คือ ใช้แอมป์ต้องกำลังขับสูงๆถึงจะเอาอยู่ แต่ในแอมป์ขับสูงๆนะคุณเร่งมากก็ไม่ได้ถ้าเร่งมากมันก็จะพล็อกได้เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย จะอยู่ตรงไหนกันแน่ตัว พี สาม อี เอส อาร์ ก็ต้องบอกว่าอยู่ตรงที่อุณหภูมิพอดีพอดีก็คือห้องที่ไม่ใหญ่มากนัก แล้วก็ฟังเพลงแบบเอามิติ เอาเสียงที่มีมิติ เอาเสียงกลางที่ อ่อนช้อยสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลำโพงคู่นี้ซึ่งมีราคาไล่เลี่ยกันคือ หนึ่งแสนสามหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ ในขณะที่ Mac Mini มีราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ อาจจะมีการโปรโมชั่นไม่ถึงแสนนะครับ ก็ก็ต้องลองคุยกับทางตัวแทนจำหน่ายดูนะครับ ในในสองคู่นี้ถ้าเทียบกันนะ ผมว่า พี สาม อี เอส อาร์ มันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าฟังเพลงคลาสสิกไม่ค่อยไหว คือเปิดดังไม่ค่อยได้ ถ้าเปิดดังมากๆ มันจะบล็อกนะครับ ไม่ได้หมายความว่าลำโพงมันไม่ดี แต่เขา range จำกัดเขาอยู่ในช่วงระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมมีใช้เองยอมรับว่ามีความภูมิใจ แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกเป็นสุขกับมันมาก เพราะเป็นลำโพงที่เสียงละเอียดละออ แล้วก็ฟังสบาย สบายกว่า สามทับห้า นะครับตัวนี้นะแต่เร่งแรงแบบโอ้จะเป็นแบบ ดิสโก้จะเป็นแบบร็อกนี่ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัว Mac Mini เนี่ยเล่นได้หลากสไตล์ แม้กระทั่ง soft rock ก็ยังได้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายคือ เจ บี แอล สี่สามหนึ่งสอง เอส ซี ซึ่งเป็นรุ่นครบรอบ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่มีความไวปานกลาง เก้าสิบ เดซิเบล เพราะนั้นก็หาแอมป์ขับง่าย แอมป์ทรานซิสเตอร์ทั่วไปก็ขับได้นะครับ แต่ เจ บี แอล สี่สามหนึ่งสอง เนี่ยมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งคือแอมป์ของคุณ จะกำลังขับหรือต่ำหรือสูงก็ตามเนี่ยห้ามเป็นแอมป์ที่มีความเพี้ยนสูงเด็ดขาด เพราะถ้ามีความเพี้ยนสูงเมื่อไหร่มันจะฟ้องร้องทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอมป์เป็นลำโพงที่ มอนิเตอร์แท้ๆ ตัวนี้มอนิเตอร์เลยนะครับ คือเสียงอะไรที่ไม่ใช่เนี่ยจะจะแผดหูเราเลยว่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ทำมาผิด อันนี้เสียงไม่ดี เพราะว่าคนทำเพลงมามันไม่ได้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะฟังลำโพง สองคู่หลังก็คือ พี สาม อี เอส อาร์ กับ เจ บี แอล สี่สามหนึ่งสอง ต้องเข้าใจเนี่ยว่า คุณต้องเป็นคนที่ฟังอะไรผ่านมาเยอะแล้วในชีวิตนี้ แล้วคุณต้องการอะไร คุณต้องการความเที่ยงตรงแต่ยังสวยงามอยู่ คุณก็เล่น พี สาม อี เอส อาร์ หรือสวยงามไม่มากกว่านั้นก็คือเสียงกว้างมากขึ้น คุณก็เล่น Mac Mini ของ Unison แต่ถ้าคุณต้องการอะไรที่เที่ยงตรงเป็นไม้บรรทัดเป๊ะบวกลบ สาม ดี บี ไม่มีพลาดเนี่ยนะครับ เสียงทุกเสียงที่มาจากสตูดิโอเป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้นคุณต้องฟัง สี่สามหนึ่งสอง เอส ซี รุ่นครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ไม่ใช่ลำโพงสำหรับคนอ่อนหัดนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะฮะ ถ้าคุณฟังเสียงว่ามันมีความเฉียดฉิวกับดนตรีจริง มีความใกล้ดนตรีจริงมากๆ เราไม่พูดว่าเหมือนนะครับ ใกล้ดนตรีจริงมากๆเนี่ย สี่สามหนึ่งสอง เนี่ยน่าจะใกล้ที่สุด ใกล้กับวงใหญ่ๆ ใกล้กับการแสดงสด ถ้าคุณฟังเพลงแสดงสด คุณฟังเพลงพ็อป ฟังเพลงแจ๊ส ฟังเพลงร็อก เพลงฮาร์ดร็อกนะครับ ดูเดือดแค่ไหนก็ตามเนี่ย สี่สามหนึ่งสอง สนองตอบคุณได้หมด นี่คือความแตกต่าง ด้วยกันทั้งสิ้นในลำโพงทั้งสามคู่นี้นะครับ ท่านชอบแบบไหนต้องเลือกเอง ผมไม่เคยบอกว่าท่านจะต้องเล่นคู่ไหนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าท่านนึกออกแล้วล่ะว่าท่านจะเล่นคู่ไหนถ้าบุคลิกมันตรงกับท่านตรงไหนนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมนำเสนอในเสาร์วันนี้ครับ ถัดไปเราจะไปฟังเพลงเพราะๆด้วยกันนะครับ อย่าเพิ่งรีบหนีหายไปไหน ดูชมโฆษณาของเราสักประมาณ สอง นาทีแล้วเรากลับมาพบกันอีกครับ